สวัสดีครับผมทนายกุ้งกลับมาจะเจอกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งในรายการ Law Today นะครับวันนี้ ผมจะนำเสนอในเรื่องของ กรรมสิทธิ์ในห้องชุดนะครับซึ่งหลายๆคนก็มีคำถามว่าอ้าวซื้อที่ดินทำไมมันเป็นโฉนดแต่ทำไมซื้อคอนโดมันเป็นเอกสารกรรมสิทธิ์ห้องชุดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับซึ่งทางกรมที่ดินเขาก็จะมีการ ดำเนินการในส่วนของการออกนะครับในเรื่องของกรรมสิทธิ์ห้องชุดนะครับแต่ถ้าเป็นที่ดินนั้นก็จะเป็นโฉนดนะครับหลายๆคนก็คงหายสงสัยแล้วนะครับแต่ในส่วนของคอนโดนั้นนะครับกรรมสิทธิ์ห้องชุดนั้นก็จะเป็นกรรมสิทธิ์ส่วนบุคคลนะครับเป็นสิทธิส่วนบุคคลและก็ยังมีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ส่วนกลางด้วยนะครับซึ่งดูง่ายๆนะครับเวลา developer เขาขายคอนโด ให้กับ ทุกๆท่านที่ซื้อกรรมสิทธิ์ห้องชุดแล้วนะครับหรือว่าซื้อห้องชุดนั่นเอง เขาจะบริหารอยู่ประมาณ2ปี นะครับหลังจากนั้นเขาก็จะส่งมอบโดยมีการจัดประชุม ใหญ่สามัญนะครับหรือว่าจัดประชุมใหญ่วิสามัญ เพื่อคัดเลือกนะครับคณะกรรมการเข้ามาบริหารรวมทั้งผู้จัดการนิติบุคคลนะครับแล้วก็คณะกรรมการซึ่งมีตั้งแต่3คนแต่ไม่เกิน9คน นะครับมาบริหารจัดการและก็ดูแลทรัพย์ส่วนกลางให้กับลูกบ้านที่อยู่ในคอนโดนะครับ ในส่วนของเอกสารสิทธิ์ ที่ Developer ส่งมอบให้ซึ่งเป็นทรัพย์ส่วนกลางนั้นนะครับหากเกิดกรณีมีการฟ้องร้องกันนะครับแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือว่าเจ้าหนี้ไหนก็ไม่สามารถที่จะยึดนะครับยึดทรัพย์ส่วนกลาง ไปเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองได้หรือว่าของบริษัทนั้นได้นะครับเพราะว่าพรบอาคารชุดนั้นก็ได้ห้ามไว้นะครับไม่สามารถที่จะยึดได้แต่ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมนะครับซื้อคอนโดสักห้องหนึ่งนะครับก็ต้องตรวจดูว่า Developer นั้นมีชื่อเสียงแล้วก็อาคารนั้นมีความพร้อมขนาดไหนแข็งแรงขนาดไหนมีรอยร้าวหรือว่ามีระบบไฟฟ้าที่ไม่ดีไหมการบริหารจัดการดีไหมก็ต้องดูทั้งงบการเงินด้วยนะครับและการซื้อคอนโดนั้นนะครับอย่าลืมว่าถ้าห้องไหนที่มีประกันอัคคีภัยหรือว่า มีประกันต่างๆตามสถาบันการเงินที่นำเสนออันนี้คุณก็สามารถทำส่วนตัวได้นะครับประกันเพลิงไหม้อะไรต่างๆหรือว่าอาคาร ทรุดหรือว่าพังลงมาคุณก็ไม่ต้องจ่ายนะครับบริษัทประกันก็จะเป็นคนจ่ายให้ แต่อีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือการประกันภัยทรัพย์ส่วนกลาง อันนี้นิติบุคคลก็ต้องมีนะครับก็จะมีบริษัทประกันภัยเข้ามา รับประกันภัยในส่วนของทรัพย์ส่วนกลางอย่างเช่นเวลาน้ำท่วมนะครับแล้วมันไหลเจิ่งนองอยู่ทางเดินแล้วมันไหลเข้าห้องเรา ตรงนี้นิติบุคคลก็จะเป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนบริษัทประกันก็จะเข้ามาสำรวจความเสียหาย และก็ชดใช้ให้กับเจ้าของห้องและก็ซ่อมแซมไปด้วย นี่คือ เกิดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะนะครับแต่ว่าผมนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนใน take นี้เดี๋ยว take ต่อๆไปจะพยายามหารายละเอียดที่ละเอียดและก็เป็นข้อกฎหมายต่างๆมาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งผมทนายกุ้งทนายกฤษณะลาคุณไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ take หน้าสวัสดีครับ